มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เปิดเกณฑ์ รับวัคซีนเข็มที่ สาม ไม่แนะนำหญิงอายุต่ำ สี่สิบ ฉีดแอสตราเซเนกา พร้อมเปิดจองวัคซีนทางเลือกเป็นเข็มบูสเตอร์ เมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ประกาศแนวทางการรับฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะคะ ที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ดังนี้ค่ะ วัคซีนหลักเข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกันสำหรับผู้ที่เข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งและเข็มที่สอง ศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ช่วงเวลาในการเข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะคะ หนึ่ง ผู้รับวัคซีนซีโนแวคครบสองเข็มในช่วงมิถุนายนถึงสิงหาคม ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะ จะเปิดระบบให้ท่าน ลงนัดหมายเข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกัน กลุ่มอายุตั้งแต่ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป นัดหมายเข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม หกสี่ อายุ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบเก้า นัดหมายเข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายน หกสี่ อายุต่ำกว่า ห้าสิบเก้า ปี นัดหมายเข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ระหว่าง สิบห้า พฤศจิกายนถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกสี่ กลุ่มโรคเรื้อรังนะคะ ทุกช่วงอายุ นัดหมายเข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ตั้งแต่ ยี่สิบ ตุลาคม สองห้าหกสี่ เป็นต้นไป สอง ผู้ที่รับวัคซีนแอสตราเซเนกาครบ สอง เข็ม ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จะเปิดระบบให้ท่าน ลงนัดหมายเข้ามารับวัคซีนเข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ตามลำดับช่วงอายุเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงดังนี้ กลุ่มอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปนะคะ นัดหมายเข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกันระหว่าง หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า อายุ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบเก้า ปี นัดหมายเข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกันระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกห้า อายุต่ำกว่า ห้าสิบเก้า ปี นัดหมายเข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกันระหว่าง หนึ่งถึงสิบ มีนาคม หกห้า กลุ่มโรคเรื้อรังนะคะ ทุกช่วงอายุ นัดหมายเข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า เป็นต้นไปค่ะ ขั้นตอนแล้วก็แนวทางการเข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะคะ หนึ่ง ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จะให้ความสำคัญกับผู้ได้รับวัคซีน ฉีดเข็มที่สองมานานกว่าก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ โดยจะทยอยส่ง เอส เอ็ม เอส ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ท่านเคยลงทะเบียนไว้ ในระบบของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในการเข้ารับวัคซีนเข็มแรก เพื่อให้ท่านเข้าสู่ระบบผ่านเว็บไซต์ และเลือกวันนัดหมายเข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกันตามช่วงเวลาที่กำหนด กรณีที่ท่านไม่ได้รับ เอส เอ็ม เอส สามารถเข้าไปเลือกวันนัดหมายผ่านทางเว็บไซต์ โดยระบบจะเปิดสิทธิ์ของท่านให้เลือกวันแล้วก็ตามช่วงเวลาที่กำหนดในแต่ละกลุ่มค่ะ สอง วัคซีนเข็มหลักนะคะ เข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกันจะได้ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นหลัก อย่างไรก็ตามขึ้นอยู่กับจำนวนวัคซีนที่ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้รับการจัดสรรโควต้ามาจากกระทรวงสาธารณสุข หรือหากท่านมีประวัติแพ้วัคซีน สามารถแจ้งขอรับวัคซีนซีโนแวคเป็นเข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ จากข้อมูลทางวิชาการรายงานว่าการกระตุ้นด้วยวัคซีนเชื้อตาย ก็สามารถเพิ่มระดับการป้องกันได้ แม้ระดับภูมิคุ้มกันอาจจะไม่สูง เท่าการกระตุ้นด้วยวัคซีนประเภทอื่น สาม หากเคยติดเชื้อหลังได้รับวัคซีนเข็มที่สอง ให้เริ่มนับมารับเข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกันระยะเวลา หกสิบ วันหลังการติดเชื้อนะคะ สี่ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ให้ความสำคัญกับการกระตุ้นภูมิคุ้มกันในเวลาที่เหมาะสม และอยู่ระหว่างการให้บริการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนครบ สอง เข็ม สำหรับกลุ่มเปราะบาง ตกสำรวจ และไม่มีทะเบียนอยู่ในประเทศ เพื่อลดโอกาสการกลายพันธุ์และก็การระบาดมาสู่ผู้ได้รับวัคซีนแล้ว หากว่าท่านใดวิตกแล้วก็ประสงค์จะได้รับการกระตุ้นภูมิก่อน เวลาที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กำหนดท่านสามารถไปลงทะเบียนเข้ารับการฉีดกับศูนย์บริการอื่นๆได้ สำหรับผู้ได้รับวัคซีนซีโนฟาร์มหรือผู้ที่มีความประสงค์ใช้วัคซีนทางเลือก โดยชำระเงินแล้วก็บริจาค เพื่อกลุ่มเปราะบางตามนโยบายเดิมของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะ จะเปิดให้จองวัคซีนซีโนฟาร์มและโมเดอร์นาในรูปแบบองค์กรนิติบุคคลและก็โรงพยาบาลเท่านั้นไม่มีการเปิดรอบบุคคลทั่วไป โดยมีกำหนดการและก็แนวทางดังนี้ค่ะ กำหนดการเปิดจองวัคซีนทางเลือก เข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกสี่ ถึง สามสิบ ธันวาคม หกสี่ นะคะ การลงทะเบียนจองพร้อมชำระเต็มจำนวนภายใน ห้า วัน ทำการ เมื่อได้รับการแจ้งจัดสรรวัคซีนค่ะ กำหนดเริ่มฉีดกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ตั้งแต่ หนึ่ง ธันวาคม หกสี่ เป็นต้นไป จนถึงสิ้นปี สองห้าหกห้า นะคะ วัคซีนเข็มภูมิคุ้มกันโมเดอร์นานะคะ ลงทะเบียนจองพร้อมชำระเงินมัดจำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาวัคซีนเมื่อเข้ามาทำการจองแล้ว แล้วก็ชำระเงินในส่วนที่เหลือภายใน ห้า วัน ทำการนะคะ เมื่อได้รับการแจ้งจัดสรรวัคซีน กำหนดฉีดวัคซีนของโมเดอร์นานะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกห้า เป็นต้นไป จนถึงสิ้นปี สองห้าหกห้า ค่ะ ณ ศูนย์ฉีดวัคซีน ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ และสถานพยาบาลที่อยู่ในระบบจัดสรรวัคซีนที่รับฉีดแทนโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ทั่วประเทศ ข้อแนะนำในการเข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นนะคะ ไม่แนะนำให้การกระตุ้นด้วยวัคซีนแอสตราเซเนกาในสตรีอายุต่ำกว่า สี่สิบ ปี หรือผู้ใช้ฮอร์โมนคุมกำเนิดนะคะ ไม่แนะนำฉีดวัคซีนเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันเร็วเกินไป เฉพาะในช่วงที่การไม่ระบาดไม่รุนแรง วัคซีนเชื้อตายได้แก่ซีโนฟาร์มหรือว่าซีโนแวค ควรฉีดเข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกันห่างกัน จากเข็มสองอย่างน้อย สามถึงหก เดือน วัคซีนชนิดอื่นๆได้แก่ แอสตราเซเนกา ไฟเซอร์ โมเดอร์นา จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน สปุตนิก แล้วก็ฉีดเข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกันห่างจากเข็มสองอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด เดือนนะคะ กรณีติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังได้รับการฉีดเข็มที่สองก็เริ่มนับมารับเข็มกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ระยะเวลาห่าง หกสิบ วันหลังการติดเชื้อ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ